แหล่งที่มาหรือแหล่งที่กลับของศาสนาในการใช้เป็นหลักฐานบางคนเข้าใจบอกว่าอะไรอัลกุรอานหะดีษจบแล้วแต่ที่ถูกต้องหลักๆเลยสี่ที่นักวิชาการสี่มัซฮับเห็นพ้องต้องกันมีอะไรบ้างหนึ่งอัลกุรอานแน่นอนครับอันดับที่สองคือหะดีษอันหะดีษก็คือคำพูดแบบอย่างที่ได้มาจากท่านนบีมุฮัมมัดประการที่สามนักวิชาการบอกอิจมามติเอกฉันท์ของประชาชาติอิสลามแปลว่าในอดีตมีการลงประชามติกันมาก่อนหน้าแล้วโดยการกระทำของคนที่มีความรู้ผู้ศรัทธาและอย่างที่สี่ล่ะกิยาสกิยาสคือการเทียบเอาไปเปรียบเทียบเช่นอันนี้น่าจะเห็นภาพเห็นเหล้าไหมเหล้าเนี่ยศาสนาอิสลามห้ามนะสุราแม้จะเป็นสุราก้าวไกลอันนี้ก็ฮารอมสำหรับเราเหมือนกันต่อให้สุราก้าวไกลขนาดไหนแม้จะไปเปลี่ยนบอกว่าเอาเอานี้ไม่มีห้ามในเรื่องไวน์ไวน์ไม่มีห้ามทำไงอ่ะเขาก็เลยเอาฮูกลมเรื่องการกิยาสถ้าหากสิ่งนี้มันเมาผลเดียวกันกับเหล้าฮูกลมเดียวกันแม้ว่าชื่อจะไม่ถูกกล่าวในอัลกุรอานแต่ว่าผลของมันคือเมาถ้าหากว่าอันนี้กินแล้วเมาอันนู้นกินแล้วเมาเหมือนกันผลเท่ากันแปลว่าดังกล่าวนี้ก็ฮารอมเช่นเดียวกันโดยใช้หลักการกิยาสสรุปหลักฐานศาสนาที่เราจะต้องอ้างอิงกลับไปมีอยู่สี่อย่างหนึ่งอัลกุรอานสองหะดีษสามอิจมะมติเอกฉันท์ของประชาชาติอิสลามและก็สี่กิยาสการเปรียบเทียบอนุมาน